มาค่ะทุกคนค่ะ จูนสิกินแล้วค่ะมื้อนี้จูนอยากกินส้มตำเนาะค่ะเนาะได้ข้าวเหนียวมา สิกินแซ่บๆจ้ะพี่น้องมากินนำกันค่ะ มามาจ้ะมา สวัสดีค่ะ แต่เวลามาพ้อจูนแล้วค่ะพ้อช้าคือเก่ามื้อนี้ <laughs> ตอนนี้ทุ่มหนึ่งค่ะ จูนตำบักหุ่ง ทอดหมูหวานนะคะหมูสวรรค์ทอดปลาหมึกแห้งค่ะปลาหมึกแห้ง ผักป่าลวก rocket ผักป่าเนาะค่ะกะสิมี นี่ค่ะผัก คล้ายๆกวางตุ้งค่ะผักป่าแล้วก็ยอด เมืองไหเมืองค่ะ อันนี้เป็นยอด ดอกกุหลาบค่ะแล้วก็อันนี้ nipplewort นี่ค่ะ nipplewort อันนี้ก็ rose <laughs> มาจากเมื่อกินหิวข้าวแห้งบัดที่นี่พี่น้องได้ข้าวเหนียวมาแล้ว โชคดีค่ะเมื่อวาน2 ทุ่มจูนแวะร้านจีนค่ะ ได้ข้าวเหนียวมากิน The time now 7 p.m. <laughs> So late. I'm gonna have spicy green papaya salad. Yeah, and this deep fried pork, deep fried diced squid, and this white veggie. Yeah, come and อุ้ย come and enjoy. ข้าวแลงมาจ้าพี่น้องค่ะมา เด็กน้อยเพิ่งออกไป <laughs> ตำแบบบ้านๆ ว่าสิใส่ตอนปลาแดกว่าติว่าสิใส่ตอนปลาแดก บ่ทันดอกค่ะ หิวค่ะ ทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่ง แดดจ้า ผักลวก มาลวกกระสุนค่ะ โชคดีเมื่อวานย่างผ่าน ก็ได้ลองเขาไปถามเขาค่ะ เพราะเขาไม่ได้เปิดผ้าม่านนะคะ แซ่บตำแบบบ้านๆเฮาค่ะ หมูสวรรค์ รอบสอง <laughs> ก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆแซ่บ ทั้งข้าวเที่ยงทั้งข้าวกลางคืนไปเลย อยู่สเปนอากาศตอนนี้ที่จ้ะ เป็นเราถึงเมืองปัมโปนา มื้อนี้อากาศดีครับ แดดร้อนอยู่ แต่เมื่อวานลมเย็นหนาวอีกต่างหาก อากาศเมืองนอก มันเปลี่ยนจ้ะพี่น้องค่ะ เปลี่ยนมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งบ่คือกันดอก Dog Road มันออกฝาดจักหน่อย หมากมันยังมีประโยชน์ค่ะ แต่ว่าหมากมันได้ออกอยู่ มื้ออื่นวันที่ 25 เมืองปัมโปนาเข้าเฟส 2 แล้วก็เป็นมื้อที่จูนต้องบินเมีย บินกลับไทย จะไฟจูนแคนเซิลค่ะ เพราะประเทศไทยเฮามันบินเข้าบ่ได้ เข้าได้เฉพาะสายการบินพิเศษ อาทิตย์หน้าแฟนจูนก็สิเริ่มไปเฮ็ดงานแล้วค่ะ ไปเฉพาะมื้อที่บ่มีลูกอยู่นำแหมค่ะ บ่ได้ไปเฮ็ดเต็มโตดอก ไปเฉพาะมื้อว่าง จ้ำน้ำก่อนค่ะแซ่บ รสชาติบ้านๆคักซะ <laughs> เอาแล้ว ผักติดฟัน ข้าวเหนียวบ่ได้กิน2 เดือนกว่าค่ะ แซ่บ มา2ถ้วยกาแฟเลยเมื่อคืน นึกว่าบ่ได้อัด บ้านเฮาฮ้อนคักแม่นบ่จ้ะ แฟนคลับจุนใน Facebook เพิ่นบอก คอมเมนต์ว่า เพราะว่าอากาศอยู่นี่มันดีเนาะค่ะคอมเมนต์ว่าอยู่ไทยฮ้อนคัก เมื่อวานเข้าไปร้านจีนก็ลืมค่ะ เพราะเพิ่นสิปิดร้านไหมค่ะ <laughs> จูนเลยฟ้าวแล่นเข้าไปซื้อ ซื้อข้าวเหนียว 2 กิโล น้ำปลาขวดบักใหญ่ค่ะ น้ำปลาตราปลาหมึก แล้วก็เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวของคนจีน ออกมาแล้วจั่งนึกได้ว่าลืมเบิ่งหน่อไม้ ผักสดบ่มี เขาก็ปิดโดนคือกันค่ะ 2 เดือนกว่าคือกัน ลูกชิ้นปลาก็บ่ได้มี เห็นแต่เต้าหู้ปลาค่ะ แต่จูนบ่ได้เอามาค่ะ เพราะว่าจูนย่างผ่าน จูนสิไปสวนยามาโกชิ ไปหาเด็กน้อย จูนก็เลยบ่ซื้อของเปียก เดี๋ยวจั่งเข้าไปซื้อใหม่ค่ะ เขาเริ่มที่เปิดแล้วค่ะ แต่ว่าได้เปิดเต็มตัว ขอโทษด้วยค่ะ ติดฟันอีกแล้ว <laughs> ผักกับแข้วนางงามนี่ มักกันคักซะ ยุงตัวบักใหญ่ แบบน้ำมูกไหล บักหุ่งเหลือสองหน่วยบักใหญ่ก็อีกเครื่องหนึ่งค่ะ ได้กินโดนอยู่ แฟนจุดกลับมา
Hi, baby.
Yes.
I just came to pick. Ah, you're doing video already?
Mm-hmm.
Okay. Hi. <laughs> You want me to say hello?
Yeah.
Okay. สวัสดีครับ
What do you want?
I come to take Martina's jacket. They're staying with her mom now. Okay. So I'm just gonna bring jacket because it's cold wind now.
Okay.
And then I'll come back and I'll get ready to go for a run quickly.
Okay.
So maybe later we can go and have something if you want.
Yeah, you can have.
Okay?
Yeah.
But I want to go and run early so I'm back before, so we can go, we don't go too late, yeah?
Okay.
Okay?
Yeah.
Bye.
Okay. ออกมาเอาเสื้อแจ็คเก็ตให้ลูกสาว ตอนนี้เขาอยู่กับแม่เขาค่ะ ลมแฟนอยู่ว่ามันลมเย็น เพราะนั่งใส่เสื้อสายเดียวมันหนาวค่ะ ลูกน้องลูกสาว ยุงตัวนี้วนไปวนมาอยู่ มันสบายข้าวเหนียว แฟนจุนว่า เอาไปให้ลูกเราสิเขามาเปลี่ยนเสื้อผ้าไปแล่น แล่นเสร็จเดี๋ยวสิพากันออกไปข้างนอก ไปกินพินโชค่ะ เพราะว่าบาร์เขาก็เริ่มเปิดเนาะ นั่งอยู่ข้างนอกมันอากาศดีค่ะ มื้อนี้บักหุ่งจูนฝานแบบบ่ใส่แนวฝานจ้ะ มันก็เลยคือเส้นของบ้านเฮาเลย <laughs> แต่ก่อนจูนใส่วิธีขูดเอาค่ะ มันก็มีเส้นน้อยเส้นใหญ่ผสมกัน ผักป่านี่จูนต้มเด้อค่ะ บ่ลวกค่ะ ต้มโดนอยู่ พริกแห้งเริ่มออกรส ออกฤทธิ์ เผ็ดแล้วค่ะ มึงค่ะ มะเขืออยุธยา ได้กินโดนอยู่ พริก20หน่วย จะกินเผ็ดๆ พริกแห้ง มีหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่ผสมกัน โอ้ เผ็ด พริกเผ็ด สะใจ เสือน แซ่บ กระเทียมดอง จุนเผ็ดค่ะ ขอโทษหลายๆนะคะเด้อ น้ำมูกไหลค่ะ ยุกจุนขอลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ